สวัสดีค่ะ ฟินมามี่ควีนบีค่ะ วันนี้นะคะฟินมีเทคนิคดีๆนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณแม่ท้องนะคะ ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกเลยว่ารีวิววันนี้นะคะ เป็นรีวิวของแล้วก็เทคนิคที่ฟินเนี่ยผ่านการใช้มาด้วยตัวเองนะ แล้วก็เหมือนแบบประสบการณ์จากการท้องแรกแล้วก็ท้องสองนะคะ อันแรกนะคะ สิ่งแรกคือมันอาจจะเบเบนะแต่ขายไม่ได้เลยคือนี่ค่ะ เขาเรียกว่าเข็มขัดพยุงครรภ์หรือว่าเข็มขัดคนท้องนะคะ อันนี้คือดีมากดีมากคือสำหรับคนที่แบบท้องเริ่มใหญ่แล้วอ่ะคุณควรมีอันนี้ มันคือการที่คุณสามารถแบบใช้อันเนี้ย มาพันน้องท้องได้นะคะ ต้องยืนให้ดูไหมเนี่ยพันอย่างนี้ แล้วทำให้แบบว่าคุณจะแบบไม่เมื่อยไม่ปวดหลังเลย แล้วก็สามารถเดินได้เยอะขึ้นนะคะ อันเนี้ยก็คือดี นอกจากนั้นเนี่ยเวลาที่แบบคนท้องแล้วคือเกิดการแบบท้องขยายอะถ้าเราปล่อยให้มันแบบตูมขยายไปเลยอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเกิดการเขาบอกจริงว่ามันเกิดการแบบแตกลาย stretch mark หรือว่า ห้อยย้อยอะไรอย่างเงี้ยได้ง่าย ถ้าคุณมีตัวเนี้ยมันช่วยให้แบบว่าการขยาย เนื้อหรือว่าผิวของคุณเนี่ยเป็นไปได้อย่างแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป ฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะลดการเกิดริ้วรอยหรือว่าลดการเกิด ท้องลายอะไรอย่างนี้ได้นะคะ อันที่สองคือมันดีคือว่ามันช่วยให้เราแบบไม่ปวดหลังเวลาเดิน นอกจากนั้นเนี่ยข้อดีของน้องก็คือว่า คุณคลอดเสร็จแล้ว คุณแม่คลอดเสร็จแล้วอะคุณแม่สามารถเอามาแบบเหมือนพันให้แบบเรา หุ่นกระชับได้มากขึ้น สมมุติเราคลอดออกมา มันก็ไม่มีใครที่แบบโอ้คลอดมาแล้วแบบหุ่นกลับไปสวยเหมือนเดิมใช่ไหมคะ แต่ว่าเราสามารถใช้ตัวนี้ train เอวของเราได้ว่าแบบเราอยากจะแบบว่าแบบเอวเล็กแค่ไหนหรืออะไรเงี้ย เราก็แบบเหมือนพันให้แบบว่ากล้ามเนื้อเราหรือว่าตัวสัดส่วนเราเอวเราเนี่ยเข้าที่ได้เร็วขึ้นค่ะ อันนี้ก็คือแนะนำเลยมีหลายแบบหลายสีนะคะ ก็คือสามารถใช้แล้วก็ใส่เสื้อตัวใหญ่ๆหรือว่าใส่เสื้อคลุมท้องคลุมได้เลยนะคะ มันก็จะอยู่ข้างใน นอกจากนั้นคือคนบางคนแบบคุณนั่งบอกว่ามันดูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะลำบากเวลาไปข้างนอกแล้วเข้าห้องน้ำฟินมีเทคนิคคือเมื่อก่อนฟินก็เป็นเหมือนกันคือว่าจะเข้าห้องน้ำคือต้องแบบโอ้ฉันต้องแกะมันแล้วหาที่แขวนคือมันไม่ต้องอะจริงๆแล้วอะมันอะสามารถแบบดึงขึ้นมาได้เลย คือคุณไม่ต้องแควกมันออกมานะ คุณแบบดึงขึ้นมาแล้วคุณก็ เสร็จแล้วคุณก็แบบเสร็จแล้วคุณก็ดึงมันลงไปใหม่อะมันก็คือเหมือนแบบผ้าพันแถบอะไรอันชิ้นหนึ่งที่แบบคุณไม่จำเป็นต้องแบบแควกมันแล้วก็แบบหาที่แขวนในห้องน้ำซึ่งแบบห้องน้ำห้างก็รู้กันอยู่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้สะอาดหรือว่าอาจจะไม่ได้มีที่แขวนให้ใช่ไหมอันก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ แนะนำเลยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะที่ฟินคิดว่าคนท้องทุกคนนะควรจะมีเพราะมันดีมากมันทำให้ชีวิตของคุณแม่เนี่ยสบายขึ้นก็คือนี่ค่ะ หมอนรองท้องค่ะอันนี้คือแบบเดี๋ยวฟินจะทำรีวิวแยกต่างหากเลยนะว่าแบบหมอนรองท้องเนี่ยมันมีกี่แบบกี่ไซส์กี่อะไรยังไงบ้างแต่อันนี้เป็นสิ่งหมอนรองท้องที่ฟินใช้บ่อยที่สุดแล้วฟินชอบก็คือว่าวิธีการคือเวลาคุณท้องเนี่ยคุณจะมีการแบบนอนไม่หลับเพราะว่ามันแบบเหมือนพุงเนี่ยมันจะดึงกล้ามเนื้อหลังดึงส่วนขาดึงทั้งตัวดึงแบบคือเละอะเละแน่นอนเวลาท้องเนี่ยคือแต่อันนี้มันช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นนอนหลับสบายขึ้นก็คือเวลาเรานอนใช่ไหมคะเราก็นอนไปแล้วเวลาเราแบบอะไรมันต้องมีการทำให้ดูนิดนึงอะไม่งั้นจะไม่เข้าใจใช่ไหมอ่ะก็คือเวลาคุณนอนอย่างเงี้ยคุณก็เอาอันเนี้ยน้องเขาแบบนอน พุงอย่างเงี้ยได้แล้วสมมติว่าคุณแบบกลับตัวอีกข้างนึงอย่างเงี้ยน้องเขาก็จะมีอีกด้านนึงที่แบบมาคอยแบบพยุงท้องคุณไว้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราอ่ะนอนหลับได้สบายขึ้นเนาะอันเนี้ยคือดีมากๆที่สำคัญคือแบบพกพาสะดวกเอาไปไหนได้เดี๋ยวยังไงก็รอดูรีวิวของหมอนคนท้องของฟินนะแต่ว่า item นี้คือแบบแนะนำเลยแล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงสามารถสั่งซื้อได้นะคะจากพวกแบบ Lazada Shopee Line แอดอะไรอย่างเงี้ยคือมีขายราคาแบบจับต้องได้แบบ100 200 300อะไรเงี้ยมีหมดเลยค่ะ โอเคแล้วชิ้นต่อไปนะคะคือนี่เมื่อกี้อาจจะเห็นน้องแบบกระจัดกระจายงงว่าแบบฟินทำอะไรทำไมต้องเอาแบบส้นนงส้นในมาโชว์ทุกคนคือจะบอกว่าคนท้องอาจจะเข้าใจว่าเวลาเราแบบเริ่มตั้งครรภ์อะช่วงตัวเราอะมันจะขยายขึ้นแต่สิ่งที่ไม่ขยายก็คือคัพของเรา มันจะยังไม่ขยายจนกว่าเราจะคลอดลูก ฉะนั้นเนี่ยคนจะมีปัญหาว่าแบบเฮ้ยแบบใส่เสื้อในตัวเดิมไม่ได้ใส่บราตัวเดิมไม่ได้ฉันต้องซื้อใหม่ทั้งเซ็ตหรอคือซื้อใหม่ตัวเดียวก็ไม่ได้จะซักทุกวันก็กระไรอยู่ใช่ป่ะหรือแบบมันยังไงดีอะไรเงี้ยบางคนอย่างท้องแรกฟินก็ไม่รู้นะฟินก็มีการซื้อใหม่เยอะเหมือนกันนะก็คือว่าแบบเหมือนต้องขยายช่วงตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาท้องเนี้ยค้นพบว่ามันมีเทคนิคที่ทำให้คุณใช้บราตัวเดิมได้โดยที่ไม่ต้องไปซื้อใหม่ทั้งเซ็ตก็คือเรามีนี่ มันคือที่ต่อขยายช่วงตัวของเสื้อในเรานะคะซึ่งอันเนี้ยคือแบบถูกมากหาซื้อได้ตามแบบ Lazada Shopee เหมือนกันอันละแบบ5 บาท 10 บาทอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเทียบกับการที่คุณต้องไปซื้อแบบเสื้อในตัวใหม่ตัวละแบบ500-600คือต่างกันลิบลับ แล้วฟินจะใส่ให้ดูอ่ะอันนี้คือบราตัวเดิมที่แบบว่าแบบไม่อยากบอกไซส์เลย <laughs> ก็คือแบบว่าใช้ปัจจุบัน ใช้ตั้งแต่ก่อนท้อง ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่เพราะว่ายังไม่ได้คลอดก็คือตัวคัพอาจจะแบบไม่ได้มีการเปลี่ยนไซส์อะไรมาก แล้วเราก็วิธีการคือมันจะมีหลายแบบมีแบบ2ตะขอ1ตะขอหรือว่า3ตะขอคือแล้วแต่ว่าเสื้อในเราเป็นยังไง แต่ฟินอะจริงๆบอกเลยว่าอีกวิธีการนึงคืองกทำไมรู้ป่ะ คือจริงๆเรามีทั้งเสื้อในแบบทั้ง1ตะขอ2ตะขอ3ตะขอแต่ว่าฟินจะซื้อแค่2เพราะว่า2เนี่ยมันปรับได้ใช้กับทั้ง1 2และ3เราก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าอย่างถ้า1เราก็คือเกี่ยวตัวเดียวแล้วเราก็ <laughs> แค่ต่อมัน2เราก็เกี่ยวถ้าเป็น2ตะขอใช่ไหมเราก็คือเกี่ยวแบบเกี่ยวตรงๆกับมันเลยอะก็คือ2อันก็คือ2อันอย่างนี้ใช่ไหมส่วน3เราก็เกี่ยวแค่3เราไม่จำเป็นต้องซื้อตัวขยายของแบบ1 2 3ซื้อแค่2อะไรอย่างเงี้ยหรือซื้อแค่1อะไรเงี้ยก็คือแบบแล้วแต่คุณว่า2มันกำลังดีสุดเพราะว่ามันแบบเหมือนช่วยแบบ ช่วยดึงช่วยขยายให้แล้วก็ทำให้ทรงมันอยู่ทรงได้ดีที่สุดอ่ะพอเราขยายแบบนี้แล้วอ่ะ ก็คือเดี๋ยวใส่ให้ดูคือตอนแรกอ่ะ เอาตอนแรกก่อนตอนแรกถ้ายังไม่ต่อเนี่ยมันจะแบบ ตอนแรกถ้ายังไม่ต่อ ฉันทำอะไรของฉันเนี่ยฉันงงฉันน่าจะต้องทำให้ดูก่อนใช่ไหมคือถ้าตอนแรกถ้ายังไม่ต่อคือแบบไม่สามารถอะคือ <laughs> ไม่สามารถอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณต่อแล้วอ่ะเฮ้ยมันสามารถเว้ยคือแบบมันดีมาก มันจะสามารถทำให้คุณอะใส่เสื้อในตัวเดิมได้แล้วคุณก็ยังแบบ ติดตะขอได้อยู่ฮัลโหลติดได้แล้วเห็นไหม เห็นไหมเห็นป่ะมันคือได้อ่ะมันคือดีอ่ะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือแนะนำเลยว่าแบบเจ้าตัวต่อขยายสายเสื้อในนะคะนี่ เทคนิคดีๆนะคะที่ฟินค้นพบอยากให้คุณแม่ทุกคนได้ลองใช้ค่ะ แล้วก็เทคนิคสุดท้ายวันนี้นะคะก็คือเป็นเจ้านี่นั่นเองตึ้งเอามาผูกผมไม่ใช่คือจะบอกว่ามัน เป็นเทคนิคที่ทำให้คุณแม่เนี่ยสามารถใส่กางเกงปกติที่คุณแม่มีได้กางเกงยีนกางเกงที่เราใส่ตั้งแต่ก่อนท้องเนี่ยพอตอนท้องอะทุกคนจะนึกว่าโอ๊ยท้องแล้วต้องใส่แบบเลกกิ้งคนท้องแบบนี้อย่างเดียวใช่ป่ะคือแบบทางเลือกสุดท้ายและ only ของคุณคือแบบเลกกิ้งคนท้องแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่คือคุณสามารถใส่กางเกงที่คุณมีอยู่ได้ทุกตัว แต่ว่าเป็นต้องยกเว้นว่าเป็นแบบขาเดฟอะไรก็อาจจะไม่ได้อาจจะแบบยากนิดนึงในการแต่พวกกางเกงขาใหญ่ขากระบอกแบบเนี้ยทรงแบบเนี้ยนะคะ คือใส่ได้จนถึงแบบประมาณแบบ6 7 8 เดือนเลยด้วยซ้ำนะแบบบางคนแบบถ้าบางคนท้องไม่ใหญ่มาก9 เดือน ก็ยังเอามาใส่ได้แต่ว่ามันต้องมีเทคนิคคืออะไรอะสมมุติว่าท้องแล้วอะ สิ่งที่ตามมาคือว่าแบบ มันจะติดกระดุมไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าคุณมีเจ้าเนี่ยคือหนังยางรัดผมนั่นเองหรือจะเป็นเอาหนังยางอะไรก็ได้มันจะสามารถทำให้คุณเนี่ยใส่กางเกงตัวเดิมได้วิธีการก็คือว่า คุณก็แบบเอาตัวเนี้ยค่ะร้อยปึ้งใส่เข้าไปแล้วติดพุงอ่ะติดพุงไม่ได้ติดไม่ได้แต่ว่าคุณเอาตัวเนี้ยร้อยกระดุมฝั่งนี้นะแล้วคุณก็ลอดเข้าไปในรังดุมแบบนี้ แล้วก็ อ้อมกลับมาที่ตัวกระดุมเหมือนเดิมเห็นไหมมันจะทำให้แบบมันมีการยืด อันนี้คือถ้าหนังยางเส้นเดียวสำหรับ ท้อง4 เดือนอะไรเงี้ยเอามันได้แล้วก็คือใส่เสื้อยาวๆให้มาคุมตัวกางเกงก็คุณก็ทำให้คุณมีเสื้อผ้าใส่ได้เยอะขึ้นคุณไม่จำเป็นต้องใส่เลกกิ้งอย่างเดียวถ้าคุณแบบว่าคุณแม่แบบ พุงใหญ่แล้วท้องสักประมาณแบบว่า7 เดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังอยากใส่ตัวเดิมอยู่ก็ได้นะก็ใช้แบบหนังยางยาวขึ้นอะ จะสีอะไรจะอะไรยังไงก็ได้ก็เหมือนก็คือเทคนิคเดิมก็คือร้อยน้องเขาเข้าไปแล้วก็ อ้อมกลับมา มันก็จะยาวขึ้นใช่ไหมคะคุณแม่ก็จะมีพื้นที่ในการยืดขยายได้มากขึ้นนี่เดี๋ยวยังไงฟินจะใส่ให้ดูนะคะแล้วก็ จะได้เข้าใจว่าทำไมมันถึงแบบว่าขยายได้แล้วก็ยังใส่ให้มันสวยได้ด้วย แล้ววันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับเทคนิคหรือว่าสิ่งของเนี่ยที่ฟินคิดว่ามันดีแล้วก็ทำให้คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นหวังว่าทุกคนเนี่ยคงนำไปใช้กันนะคะแล้วคราวหน้าเนี่ยฟินมีเทคนิคอะไรหรือว่ามีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับคนท้องหรือคุณแม่ตั้งครรภ์หรือว่าคุณแม่ให้นมอะไรอย่างเงี้ยมาแชร์กันก็ต้องคอยติดตามนะคะในรายการ Mommy Queen Bee ค่ะวันนี้ฟินต้องขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย